เราบอกประวัติอะไรมาเยอะแยะแล้วนะครับผมยังไม่ได้ลองชิมสักทีเนี่ย เพราะหลายคนก็รู้ประวัติ คุณพี่คนนั้นเขาก็รู้อย่างว่านี่คือสว ทุกคนรู้ประวัติคนละนิดคนละหน่อยก็อยากจะได้ให้ข้อมูลนะครับ เอาละมาถึงผมแล้วคะแน่ เป็นไข่เปรี้ยวแต่ไม่เปรี้ยวมากครับ ผมว่ามีรสชาติดี เอ๊ะเขาดองยังไงเนี่ยคุณวันเป็นครับ เขาดองยังไงถึงจะ มีสีชมพูอย่างเงี้ยรู้ไหม
รู้สึกอาจจะใส่บีท เป็นผักชนิดหนึ่งเป็นแว่นๆหั่นเป็นแว่นๆแล้ว
บีท
มันจะออกสีนี้
เป็นหัวบีทเนี่ยนะ
หัวบีท
หัวบีทหัวคล้ายๆใช้เท้าหัวใช้เท้าแดงของฝรั่งเนาะ เขาดองเนี่ยนะเป็นน้ำส้มดอง
ใช่มันไม่ใช่ใส่
พายแอปเปิลนิดหนึ่งนะ
มา
พายสตรอเบอรี่
ผมว่าใช้ได้ครับ อย่างเงี้ยมีรสชาติกว่า พอกินผสมกับ แซนด์วิชน่าจะโอเคครับ พอได้ก้อมแก้มได้ ถ้าใครมา LA แล้วก็
กินไม่หมด หมูกินไม่หมดหมูไม่หมด
อยากมากินร้านอาหารนี้นะครับ
นึกว่าไม่หมดไม่หมดส่งมาถ้าหมู
เอาอะไรเอา
นี่ครับบ้านเลขที่เขา
ถามว่าใครกินไม่หมดบอกหมด
1001
กำลังจะเอามา
North Alameda
นี่เราแบ่งครึ่งกับเขาเพราะเรากินน้อย
อืม
นะฮะ
ไม่รู้สึกอยู่ในท้องเลย
ไม่ได้กินข้าวเช้ามา
ทานแล้ว ทาน
ลอสแอนเจลิสนี่ครับ
นี่เราไม่ได้กินข้าว
ก็มาทานกันที่นี่นะ
เดี๋ยวนี้ไม่ทานมากแล้วทานนิดนึง
เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ลองกาแฟเลย คุณปีเตอร์บอกว่ากินแซนด์วิชถ้าไม่มีกาแฟแล้วมันไม่อร่อยนะลองกาแฟหน่อยนะตอนหลังนี่ผมมาอยู่ที่นี่ก็เลยชินแบบกาแฟกับเขาแต่ไม่ใส่น้ำตาลนะ เขาท่าดีเหมือนกัน นะ เวลากินแซนด์วิชกับไอ้นี่นะ รสชาติก็โอเคมีขนมด้วยครับ
พาย
ขนมนี่ก็แบบดั้งเดิม เจอฝรั่งเจออย่างนี้ อย่าเพิ่งเข้าใจว่ามีแต่พาย แอปเปิลพายสตรอเบอรี่นะครับ
พายแอปเปิ้ลใช่
นะ
ไอ้นี่ไม่ใช่สตรอเบอรี่ค่ะ
ไม่ใช่เหรอ
เชอร์รี่
เชอร์รี่
ลูกเชอร์รี่อ่ะ
ผมลองหน่อย
ลูกกลมๆ
นี่ครับ
หวานเปรี้ยว
อย่างนี้ถูกปากกว่า
ๆอันนี้แอปเปิลก็อร่อยเนาะ
ลองพายแอปเปิลนะ
แอปเปิลก็อร่อย เออทานแอปเปิลด้วย แอปเปิลอร่อย
แบบฝรั่งเนี่ยเขายังไม่กินเปะปะอย่างเรานะครับ นี่เราเขาจะกินจานใครจานมัน แต่วันนี้มาแบบไทยขนาดเขาเสิร์ฟแบบฝรั่งแล้วนะยังติดแบบไทย <laughs> จานเดียวกันแล้วก็ทานดู ไอ้อย่างเนี้ยเราก็มีครับ ที่เมืองไทยอ่ะ พายแอปเปิลพายสตรอเบอรี่พายเชอร์รี่ แต่ว่ากินให้ได้บรรยากาศครับ หวานดีเปรี้ยวดี
เปรี้ยวๆหวาน
ครับ ไม่เร็ว วันนี้เรามากัน7ชีวิต หายไปนี่ไหน 2-3 ชีวิตแล้วเนี่ย
ไปสั่งกาแฟอีก
ไปสั่งกาแฟอ๋อยังขอกาแฟเพิ่มอีกนะ ไม่ใช่ออยู่แค่นี้เหรอกาแฟที่นี่
ไม่ใช่อ่ะ
เหรอ
เราจ่ายแล้วถ้าจะซื้อเพิ่มก็ต้องเสีย
อ๋อธรรมดากาแฟร้านต่างๆเนี่ยอย่างแมคโดนัลด์นะเขาก็เติมได้เรื่อยๆนะ
ใช่ใช่
แต่ที่นี่ไม่ใช่นะ อย่างว่าเขาขายความเก่าของเขาอะนะ โอ้เห็นไหม มาแล้ว คุณโฮเซ่แม่คุณโฮเซ่ thank you so much Jose yeah คุณโฮเซ่นี่เป็นเม็กซิกันครับ ก็ มาร่วมงานด้วย แล้วก็เลยมาพามากินด้วยกันเนี่ยฮะ ดูรสชาติก็ดีเอานะ ตอนนี้เราก็ บรรยากาศทานกันไป แล้วก็เดี๋ยว ยังไม่จบเท่านี้นะครับ ท่านดูบรรยากาศไปก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆเมืองเก่า ที่เขาเรียกว่าเป็น downtown ทุกที่ฮะในอเมริกาเนี่ยจะติดอยู่กับ ไชน่าทาวน์
เอาน้ำตาลมาด้วยโอ้ไม่เห็น
เพราะว่าคนจีนที่นี่เกือบจะเรียกว่า ถ้าพูดถึงอเมริกัน ฝรั่งนะฮะจมูกโด่งหัวผมทองเนี่ยนะ
ได้แล้วได้แล้ว
เป็นชาติแรกเนี่ยที่เยอะที่สุดเนี่ยที่สองก็คือเม็กซิกัน คนอเมริกาใต้เนี่ยครับมาเยอะ ชาติที่สามนี่ผมว่าจีนนะคุณปีเตอร์ จีนกับเม็กซิกันนี่ไม่
คือ
เอาจริงๆไม่รู้ใครมากกว่าใครนะ
เนื่องจากที่เรานั่งกันอยู่เนี่ย
ครับผม
เป็นเมืองลอสแอนเจลิส เราอยู่ในมณฑลรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งเป็นรัฐที่อยู่ขอบตะวันตกสุดท้ายของทวีป แล้วก็มีประเทศเม็กซิโกอยู่ติดทางใต้
ครับ
ของแคลิฟอร์เนีย ชายแดนห่างกันจากนี่ขับรถไปก็ประมาณสัก2 ชั่วโมงครึ่งถ้ารถไม่ติดนะครับก็ประมาณ150ไมล์นี่แหละ เพราะฉะนั้นการเข้าออกก็เหมือนชายแดนบ้านเราเนี่ยเขาเรียกช่องทางพิเศษ
เพราะนี่เลยไปหน่อยก็ถึงเม็กซิโกแล้วนี่นะ
เดินเข้าเดินออกได้ ครับ ครับประมาณ150กว่าไมล์ฮะ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นมันก็เลย อีกอย่างหนึ่งแคลิฟอร์เนียเป็น รัฐที่มีอากาศ ค่อนข้างสะดวกสบาย
อ่า
เพราะฉะนั้นผู้คนก็มาเยอะแล้วส่วนใหญ่เนี่ยทางพวกเราเนี่ยทางเอเชียเมื่อมาข้ามแปซิฟิกมามันก็มาเจอแดนตรงนี้ก่อนพื้นที่ตรงนี้ก่อนก็ปักหลักตรงนี้เลย
เออ
อาหารการ
คนไทยก็มากันที่เนี่ยนะ
อาหารการกินก็ส่วนใหญ่จะปักหลักอย่างนั้นนะส่วนยุโรปเนี่ยเข้ามาทางแอตแลนติก เจอพื้นแรกก็คือพวกนิวยอร์กก็ปักหลักตรงนั้นน่ะพอปักหลักไปเหมือนร้านนี้เนี่ยเขาเข้ามาอย่างที่ว่าปี
อ่า ครับ อ่า
1901เขาเข้ามาที่นิวยอร์ก พออยู่2 ปีเขาก็ย้ายมาอยู่นี่ใช่ไหมครับ
ครับ
พออยู่นี่เขาเกิดติดใจขึ้นมาก็ตั้งแต่นั้นมาอยู่มาตลอดเลย
อ่า
ครับอย่างผมนี่ผมก็มีอยู่ประมาณเกือบ40 ปีแล้วครับไม่เคยย้ายไปไหนแล้วครับก็ชอบใจแคลิฟอร์เนียนี่ครับ
รู้สึกว่าไม่ใช่มีเราคนเดียวนะฮะที่มาทานแล้วก็ถ่ายรูป เป็นร้านของนักท่องเที่ยวข้างหลังคุณปีเตอร์นี่ก็ มาถ่ายรูปเหมือนกันนะ
ครับเพราะว่ามันเป็นร้านเป็นสัญลักษณ์ต้องเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์
เออ สัญลักษณ์ของที่นี่นะครับ
ของเมืองนี้เลยของเมืองนี้หรือของ
อืม
ผมว่าของสหรัฐก็ได้นะเพราะว่ามันเป็น เขาเรียกเมนูซึ่งไม่มีใครเหมือน
ไม่มีใครเหมือน
ถูกต้องครับก็อย่างที่ทางฝรั่งเศสก็ยังไม่มีเลยไอ้ dip
ก็เมื่อกี้เราโทรศัพท์คุยกับ อาจารย์จรัญเนี่ยบอกไม่มี
เราก็เป็นเมนูของที่นี่
ของที่นี่นะ
ครับ
เป็นแซนด์วิชที่คิดขึ้นจากนาย
มาแมทธิวฟิลิปปี
ฟิลิปแมทธิว
ฟิลิป จะอาจจะออกเสียงเป็นลาตินอเมริกันฟิลิปเป้
ฟิลิปเป้ เจ้าของร้านดั้งเดิมเนี่ยมาจากฝรั่งเศสชื่อนายฟิลิป
แมทธิว
แมทธิวนะฟิลิปแมทธิวโอเค
ฟิลิป
อ๋อแล้ววันนี้ก็ยังใช้ชื่อแมทธิว ฟิลิปอยู่
ฟิลิปเป้ ชื่อร้านเขาเป็น
ฟิลิปเป้นะ
ชื่อร้านฟิลิปเป้
แต่จะเห็นได้อย่างหนึ่งว่า ประวัติของฝรั่งเนี่ย ผมดูจาก Google นะ ปรากฏว่า ก็มีสองด้านนะ
ครับ
มีสองด้าน คือมีการพูดถึงว่ามีการเคลมสิทธิ์กันว่า ไอ้แซนด์วิชจิ้มจุ่มเนี่ยไม่ใช่ของฟิลิปแมทธิว
ก็อย่างที่เมื่อกี้เรียนมามัน
แต่เป็นของ ร้านแปซิฟิก
มีร้านอยู่ร้านหนึ่งชื่อร้านแปซิฟิก
แปซิฟิก
แปซิฟิกเนี่ยแต่ว่าเขาทำแล้วเขาก็ ไม่ได้อยู่รอด ก็คือตอบยากแต่ว่าแต่จริงนี่เขาก็อยู่มานานกว่าแล้วก็เป็นคนให้สัมภาษณ์ต่างๆทีนี้ร้านอาหารที่ในอเมริกาเนี่ยมันจะต่างกันร้านคนไทย
ครับ เออ ครับ
ร้านคนไทยเราเนี่ยเมื่อก่อนก็ไม่มีอะไร แต่เวลาจะดังเนี่ยเชลชวนชิมใช่ไหมตอนหลังมีทั้งโอ้โหทั้งชิมทั้งไทยรัฐทั้งอะไรมั่วกันไปหมดนะ
ครับ
ที่นี่ไม่มีอะไรฮะถ้าคุณไปร้านไหนคุณดูรูปดูลายเซ็นถ้าเป็นบางร้านที่นักร้องเข้าหรือว่าใกล้กับฮอลลีวูดเนี่ยจะมีลายเซ็นดาราเข้า
อันนี้
อันเนี้ยถือว่าร้านนี้ใช้ได้ อย่างเงี้ยคุณดูรูปเนี่ยแน่นอน
คือบ้านนี้เมืองนี้เนี่ย
ครับ
มีคนดังๆเยอะ แต่บ้านเรานี่เจ้าดังคนเดียว <laughs> นะครับ ที่นี่ อเมริกันฟุตบอลก็ดัง ที่นี่ร้านนี้ใกล้อยู่ใกล้กับ
เบสบอล
เบสบอลชื่ออะไรนะ
ดอเจอร์
ดอเจอร์นะก็ดัง
LA Dodger
นะ Dodger Stadium
ทีมนั่นสนาม
แต่ของเราเนี่ยไม่มีนะครับฟุตบอลทีมนั้นดังทีมนี้ดังน้อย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 นะฮะ เอาละตอนนี้เรามาดู บรรยากาศครับบรรยากาศอาหาร กินกันอิ่มหนำสำราญละคันนี้ โนโน แกพูดภาษาไทยไม่ได้นะ
ไม่ได้ยิน
แกพูดภาษาไทยไม่ได้คุณโฮเซ่เนี่ย นี่ คุณโฮเซ่แกพูดภาษาไทยไม่ได้ขอโทษที
โฮเซ่โด
แก
โฮเซ่เดียส
พี่หนิงก็บอกโอมาสตา
อ๋อไอ้โรยเนี่ยก็โรยอยู่แล้ว
เอาละครับ ก็พอสมควรนะ
อ๋อไอ้นี่เขาซื้อจากร้าน pet shop มีนี่ไอ้ โรย
ว่ากินอาหารไม่ถูกเท่าไหร่ สำหรับเรา
อ๋อ
นะฮะ
ไปซื้อของแต่ไม่เคยไปดูเดี๋ยวต้องไปดู
ร้าน pet shop
วันนี้ก็เรามากินประวัติศาสตร์
แต่อันนี้มันจะ
แล้วเดี๋ยวเราจะ พาเพื่อนๆชมบรรยากาศว่าร้านนี้เก่าจริงเนี่ยอยู่ตรงไหน
ไอ้ต้นไม้ไม่ได้
ของบรรยากาศแวดล้อม
ไอ้นี่มันบางไป แต่มันก็ได้มันก็ชื้น
เดี๋ยวขออนุญาตทานอาหารหน่อยนะครับ
มันก็ฟูไม่ต้อง
อาจารย์
เทน้ำไป
ครับผม
นี่ถ่ายตรงนี้เลย
ครับครับได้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 
ไปเข้าห้องน้ำก่อน
ใช่ไหมตั้งแต่1908นั่น100 ปีแล้ว
โอ้
เข้าไปแล้ว
ข้างบนนี่นะ
เนี่ยมันเริ่มมา
เขาบอกไว้
เทเปาท่านเนี่ยเลโรดนั่นเห็นไหม
แล้วลองไข่ยังคะ
เลโรด
คุณซูซี่ลองไข่ยังคะ
ลองแล้วค่ะ อร่อยค่ะ
คุณนิโคลัสลองยังไข่
เปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวนิดหน่อยฮะอร่อยดีครับลองหน่อย
คล้ายๆไข่เค็ม
ไม่หนักไม่เหมือนไข่เค็ม
คุณปีเตอร์หน่อยไหม ลองไข่เป็น
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มิสเตอร์โฮเซ่ Would you like?
โฮเซ่
เนาะ
โฮเซ่ได้
เนาะโอเค โอเค
พี่พอลองไหม
เนี่ยเขาเข้านะ
แต่ผมว่ารสชาติดีครับ
ก็โอเคอ่ะ
วันนี้นี่ผมรู้สึกว่า
ทำไม
อร่อยอร่อยอยู่ไข่เท่านั้นนะแซนด์วิชไม่อร่อย
ไม่สู้เว้ยแซนด์วิชไอ้ไข่อะเขากินกัน100 คนเหรออร่อยมีอาจารย์อยู่คนเดียวไม่อร่อย
ไม่
ฝรั่งมันก็เลยไม่อร่อย
แต่ว่า แม้จะ ไม่อร่อยกับอาหารฝรั่งแต่ว่า เรามากินประวัติศาสตร์ของเขา
อ่าฮะมากิน
สำหรับใครที่ชอบอาหารฝรั่งหรือว่า ชอบประวัติศาสตร์มาที่ร้านนี้ไม่ผิดหวังครับ นะ
น้ำ ฉันจะไป
ก็อันนี้ยังไม่ได้เราทานเลยผมเนี่ยอันนี้อะไรนะที่ว่ามักกะโรนีใช่ไหม
ไม่ potato salad
Potato salad ลองหน่อยดิ Potato salad สำหรับผมไม่อร่อย แต่คราวหน้าจะพาไปกินที่ไหนนะเนี่ย
คิวเบน
ฮะ
ร้านคิวบา
คราวหน้าจะไปคิวบา
คิวบา
แต่คิวบากับเนี่ยคิวบากับอเมริกาเนี่ยไม่ถูกกันนะ
เขาให้เปิดร้านกันถูกไม่ถูกเปิด
เหรอ ถูกไม่ถูกไม่เกี่ยวนะ อ้าวโอเค
มันปล่อยนักโทษมาไว้อเมริกาเยอะแยะ ที่ไมอามี่ฟลอริดาเต็มไปหมด
เนยมีน้ำเกรวี่จิ้มจริงๆ
นี่มันจิ้มมาแล้วมัน
แล้วตามประวัติที่เขาบอกเนี่ย เขาบอกเมื่อปี 1918 เนาะ
1908
ใช่ 1908 เนี่ยเขาบอกคนที่มากินครั้งแรกเนี่ยเป็นตำรวจ เป็นตำรวจ แล้วเข้าไปในครัว ตามประวัติที่เขาบอกเนี่ยนะครับเนี่ย เป็นตำรวจเข้าไปในครัว
และชื่อ
เขาบอกเขาเห็นน้ำ
ไอ้หม้อเนี่ย
น้ำเกรวี่ที่มันติดก้นหม้อเนี่ยนะ มันหยดหยดไปนะเขาบอกขอชิมหน่อย
วะ
ทีนี้ฝรั่งเนี่ยอยู่ๆไปขอเขาชิมไม่ได้นะครับเดี๋ยวท้องเสียเป็นเรื่องนะถูกไหมพี่
รับผิดชอบต้องรับผิดชอบ
แต่ตำรวจบอกไม่เป็นไรผมรับผิดชอบเอง แกก็เลยลองจิ้มกินผมกินบอกเฮ้ยอร่อยดีเว้ย แกก็เลยไปชวนพรรคพวกมา เนื้อมากิน แล้วตั้งแต่นั้นมาล่ะครับกลายเป็นสูตร
เลย French dip
ผมว่า ฝรั่งเนี่ยนะ เขาก็มีวิธีการนำเสนอ นะพี่ ผมว่าฝรั่งเนี่ยเขามีวิธีการนำเสนอที่ดีนะ คือเอาตำรวจเลยไอ้ใครอาจจะคนอื่นกินก็ได้ถูกไหม แต่ในนี้บอกเป็นตำรวจเลย
ตำรวจ
นะเป็นตำรวจมากิน ตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่รักษากฎหมายนี่ใช่ไหม ทดลองกินแล้วก็เลยกลายจดเขาก็เลยบอกว่านี่แหละเริ่มต้นจาก ตำรวจ
เขาจ่ายด้วยนะตำรวจเมืองเนี้ย
อ๋อตำรวจที่นี่กินจ่ายนะ
จ่ายไม่ฟรีจ่ายนะ
คุณพอคมเลยนะครับ บอกว่าตำรวจที่นี่เขามากินเนี่ย เขามาชิมเขาจ่ายตังค์นะ ไม่เหมือนตำรวจไทยนะกินฟรีนะ อันนี้ไม่รู้
แต่เล่มนี้ใช้ได้นะอาจารย์
ใช้ได้ครับใช้ได้มีประวัติดี
ไม่มีเล่มนี้เลย
พอกินแซนด์วิชกับไข่เปรี้ยวเนี่ยรู้สึกไปกันได้ครับ
ไข่ พอประทังได้
พอให้มีรสชาติ น่าจะเป็นแซนด์วิชไส้ไข่เปรี้ยวนะ นะครับวันนี้ ใส่มัสตาร์ดหน่อย
อืม
แต่รู้สึกไอ้คิวบันนั้นรู้สึกจะถูกกว่านะ ใช่ไหมพี่หนึ่ง
ถูกกว่านี่ถูกกว่า
เออถูกกว่า ไอ้นี่นิดเดียวนะไม่ใหญ่นะ
10 บาทเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนมัน4 บาทกว่าอาจารย์ผมกินอ่ะ4 เหรียญกว่า
นะ เดี๋ยวนี้ 10 เลยนะ
10
กินไม่
นี่มาอ่านเมนูแม่ง 10แล้ว
ชิ้น ชิ้นนิดเดียวไม่อยู่ท้องเลย
ไอ้นี่ไอ้คิวบายาวกว่าด้วย
เนี่ย
เออคิวบาเยอะกว่านี้แต่ไม่รู้เปลี่ยนหรือเปล่านะ
ไอ้คิวบาขนมปังเยอะกว่านี่
อาจารย์
แต่ว่าใหญ่กว่า
อ่ะ
ห้องน้ำสะอาดมาก
มันสะอาดมากนะ
มีหลายโถด้วย
เอาเป็นว่าคราวหน้าเราจะไปกินอาหารคิวบา
คิวบา
เขาเรียกคิวเบียนไหม
คิวเบียน
ชาวคิวบาคือคิวเบียน
ชาวคิวบาเรียกคิวเบียนถ้าประเทศเรียกคิวบา
ถ้ามันเป็น
ชื่อร้านชื่อพอโต้พอโต้
ถ้าเป็น adjective ก็
ชื่อเบอร์
พอโต้
จะเรียกคิว
PORTO
ครับ
พอโต้ เบเกอรี่
พอใส่มัสตาร์ดพอทนครับ ทำให้มีรสชาติมากขึ้น
พอก็เคยไปนี่คนที่เกนเดลอ่ะ ถนนใน อยู่ระหว่างแดนกับเซ็นทรัลเนี่ย มาเปิดเบอร์แบงค์แต่ยังไม่มี แมกโนเลีย แมกโนเลียกับฮอลลีวูดเวย์
คนเยอะกว่านี้
ฮะ
คนเยอะกว่านี้
นะ
ไอ้นั่นแน่นกว่านี่โอ้โหไอ้นั่นแน่นเลยอาจารย์
ต่อคิวเยอะกว่านี้
นะร้านคิวบาเนี่ย
อ่าต่อคิวเยอะกว่านี้
ยาวอ่ะ
แต่ถ้าที่ผมดูเนี่ยฝรั่งเนี่ยเขาชอบ ถ้าจะให้มีรสชาติเขาเรียก tasty นะมีรสชาตินี่ต้องอาหารพวกอเมริกาใต้นะ
tasty มัน
อ่ามันกึ่ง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 บ้านเราไงเพราะพวกนี้เขามีพริกเขากินพริก
แรงหน่อย
เออ
กัน มันก็เลยจะใกล้เคียงบ้านเรา เหมือนอย่างอาหารแม็กหรือคนเม็กซิกันเวลามาทานต้มยำบ้าน
เอ้
เราในเมืองนี้นะ
ต้มยำกุ้งเออ
เสิร์ฟ ต้อง